ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
มาส่งกำลังใจให้กับกระดาษนักรีวิวรุ่นใหม่จากนครปฐมที่ขอมาคว้าเงินทุนเพื่อเรียนต่อปริญญาตรี เรามาส่งใจเชียร์เธอไปพร้อมกันครับ
เชิญครับน้องกระหลัดครับ อินฟลูเอนเซอร์ แปลว่าผู้ทรงอิทธิพล <laughs> ใช่ไหมหนูเริ่มงานทางอินฟลูเอนเซอร์ได้ยังไงคะ
ก็เริ่มจากที่ตอนเด็กๆเนี้ยค่ะก็จะถ่ายรูปแล้วก็ร้องเพลงลงโซเชียลลงเฟซบุ๊ก TikTok อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เด็กๆเขาถามจริงๆนะไม่เคยรู้จริงๆเพราะว่าตอนโตมามันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตตั้งแต่เกิดนะเขาให้เรามี account ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ ที่เขาอนุญาต
ความจริงก็น่าจะ18แต่ว่าตอนนั้นก็เป็นแบบผู้ปกครองถ่ายให้แบบม้าป๊าถ่ายให้อะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็เอาไปลงให้
เออ มีเป็นนะ แล้วเอาไปลง
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็เป็นร้องเพลงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะแบบว่า เราก็ร้องเพลงลูกทุ่งตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็
อืม
ม้าก็จะอัดคลิปให้บางทีก็กดอัดเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอาไปลง
กดอัดขึ้นแล้วก็ถอยมาร้องเพลงร้องเพลงเสร็จก็เห็นนักร้องเดินไปกดหยุดปึ้งอย่างนี้ถูกต้องใช่ไหมแล้วคนก็ติดตามเรื่อยๆทำบ่อยแค่ไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนเด็กๆก็บ่อยมากค่ะแบบ
วันละครั้ง
แทบจะเป็นกิจวัตรเลิกเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็หนูเป็นคนชอบเต้นชอบร้องตั้งแต่เด็กด้วยค่ะก็เลยแบบชินกับอะไรแบบนี้
อ๋อ ก็เลยสะสมยอดผู้ชมขึ้นมา
ใช
มาก่ขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จนกระทั่งมีผู้ติดตามเป็นแสนคน
ใช่ค่ะ
อ๋อถามมาทางคุณแม่หน่อยคุณแม่ครับ
ค่ะ
ตอนที่ลูกสาวเล่นโซเชียลตอนแรกๆคุณแม่เห็นเขา เล่นติดแบบทั้งวันอย่างนั้นคุณแม่รู้สึกยังไง
ก็ไม่ได้ทั้งวันค่ะแค่แบบว่าเห็นคอมพิวเตอร์ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ต้องจิ้มเข้าไปฟังเพลงก่อนค่ะอย่างแรกเลย
อ๋ออ๋อเห็นอะไรเห็นไม่ได้
ตั้งแต่ยังเขาเรียกว่าอะไรอะตั้งแต่ยังไม่รู้ตัวหนังสืออะค่ะ ใช้จำเอาค่ะว่าแป้นนี้
อ๋อ
จะขึ้นเพลงนี้ค่ะ
อ๋อเขาอยู่กับวิวัฒนาการอยู่กับโลกโซเชียลนี่มาอย่างกลมกลืน
ใช่ค่ะก็ ใช่ค่ะแล้วก็ครอบครัวก็ทางปู่กับย่าค่ะก็เป็นนักดนตรีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยชอบปลูกก็เลยชอบขึ้นมาเรื่อยๆปลูกฝังขึ้นมา
อ๋ออ๋อแล้วก็มันก็กลายเป็นธรรมชาติในไลฟ์สไตล์ของเรา
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนพอมีคนมาจ้างครั้งแรกตอนนั้นหนูอายุเท่าไหร่คะ
ยังประถมอยู่เลยค่ะแบบประถมปลายอะไรแบบเนี้ยค่ะ
หมายถึงที่จ้างรีวิวนะ
ใช่ค่ะแบบ
โอ้โหอย่างนั้นแสดงว่าหนูอยู่ในเส้นทางอินฟลูเอนเซอร์มาโอ้โหตั้งแต่ยังไม่เข้ามัธยมเลยถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
มีงานอันไหนบ้างที่แบบว่าเฮ้ยมันจริงเหรอว่าได้เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเฮ้ยอะไรเงี้ย
งานที่แบบเป็นก้อนเยอะสุดก็คืออาหารแมวค่ะเขาจ้างแบบเป็นระยะยาวก็คือก้อนหนึ่ง60,000อะไรเงี้ยก็คือเสนอมาเลย
60,000ต้องทำให้เขาบ่อยแค่ไหน
ใช่ค่ะ ก็ ทำให้เขาก็คือหนึ่งสัญญา1ปี1เดือนก็ต้องแบบ4คลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น48คลิปทั้งหมด
แล้วหนูก็มีแมวอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
คราวนี้แมวหนูก็ได้อาหารฟรีดิได้ของฟรีเลยดิ
ถูกต้องค่ะ
ว้าว คุณแม่คุณแม่ตื่นเต้นไหมกับอาชีพของเขา
ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะที่เขาทำได้ค่ะ
เขาบอกว่า อ๋อ
ก็ช่วยแบบหารายได้ช่วยแบ่งเบาภาระในบ้านนะคะ ก็คือเขาอยากได้อะไรก็ไม่ต้องมาขอเราละ
อ๋อ อืม
เขาก็ซื้อด้วยตัวเขาเองที่เงินที่เขาหาได้อะค่ะ
เขาดูแลตัวเองได้
ใช่ค่ะ
ดีใจไหมเจอเส้นทางนี้
ดีใจมากค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่คิดว่าความชอบของหนูตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะจะมาสามารถต่อยอดเป็นรายได้ที่สามารถช่วยจุนเจือครอบครัวแล้วก็ตัวเองได้ค่ะ
วันนี้อยากได้ทุนไปเรียนต่อถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
400,000 บาทค่ะ
400,000 บาทเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
คนราคาสูงเหมือนกันนะคะอยากเรียนทางด้านไหนคะ
หนูอยากเรียนจิตวิทยาค่ะเป็นความชอบส่วนตัวแบบชอบเรียนรู้พฤติกรรมของผู้คนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อยากบอกอะไรกับครอบครัวบ้าง
ก็ฝากอธิษฐานด้วยนะมาวันนี้ก็
<laughs>
จะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ลูกสาวคนหนึ่งจะทำได้ค่ะ
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดน่ารักมาก
โอเค
เป็นไงครับผม
น้องกระดาษมีครอบครัวที่น่ารักมากเลยนะเจ้าแล้วตัวน้องก็เป็นคนที่น่ารักจริงๆเรื่องของโซเชียลเรื่องในยุคปัจจุบันนี้เจ้าน้องเลือกใช้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองและทำให้หนูสามารถเดินตามในสิ่งที่หนูรักได้อย่างค่อนข้างจะราบรื่นก็ขออวยพรเจ้าขอให้ไปได้ไกลๆเจริญรุ่งเรืองกว่านี้นะเจ้าลูก
ขอบคุณค่ะ
ครับ เอาล่ะหนึ่งเพลงครับ ต่อหน้าคนทั่วทั้งประเทศนั่นก็คือเพลง
เพลงผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อนค่ะ
จักรราชครับ
นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ เมื่อเหงาก็เจอ มาพร่ำมาเพ้อแล้วเธอก็หายบินมาไต่มาตอมเด็ดดอมแล้วลาลาไป ผีเสื้อทำกับดอกไม้ เหมือนที่เธอ ทำกับฉัน ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไปก็ทรมานอยากหายไปจากตรงนี้ก็ถูกความคิดถึงทัดทานปากแข็ง ได้ไม่น น ก็หวั่นไหว ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจ อ่อนจึงไม่อาทรคิดความเหงาจากหัวใจ อยู่ให้เขามาตอมยอมให้เขาทิ้งไปใช่สิพี่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ เมื่อไรถึงพอหรือฉันต้องรอให้ชิน ให้เธอพอบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอรักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ น้ำตาฉันเอ่อคลอ จึงไม่พอให้เธอเห็นใจ ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจอ่อนจึงไม่อาทรคิดความเหงาจากหัวใจ อยู่ให้เขามาตอมยอมให้เขาทิ้งไปใช่สิพี่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ เมื่อไรถึงพอหรือฉันต้องรอให้ชิน ให้เธอพอบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ น้ำตาฉันเอ่อคลอจึงไม่พอ ให้เธอเห็นใจ ขอบคุณค่ะ
กระดาษครับผม เป็นไงครับ
ชอบครับ ชอบจังเลย คือที่ชอบเนี่ยแหล่งที่มาของการกำเนิดเสียง เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของ voice ในเรื่องของเสียงร้องครับ เสียงร้องเขาเป็นเสียงร้องที่หนา และเสียงกลางเนี่ยเป็นเสียงกลางที่เนียนละเอียด ส่วนในเรื่องของเทคนิคการร้องต่างๆ รอลุ้นเอานะครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงครับพี่พีครับ
ชอบความเป็นธรรมชาติของกระดัด เสียงมันสื่อสารโดยธรรมชาติอะรู้สึกได้แบบนั้น แล้วเวลาหนูเล่าออกมามันเป็นธรรมชาติมากๆ มันเหมือนเราฟังนักร้องมืออาชีพคนหนึ่งเลย แต่ก็ไม่ใช่ทั้งเพลง หนูเริ่มร้องได้ดีหลังโซโล่เหมือนกล้าที่จะปล่อยมากขึ้น เหมือนเอาท่อนฮุกท่อนเขาเรียกท่อนพีคอะไว้ช่วงหลังหมดเลย ซึ่งจริง ๆ แล้วมันต้องเริ่มตั้งแต่บรรทัดแรกแล้วอะแต่เหมือนบรรทัดแรกหนูยังปล่อยน้ำหนักมาไม่เต็มที่ มันก็เลยรู้สึกเบาๆไปนิดนึงในเรื่องของอารมณ์เพลง แต่ภาพรวมก็ถือว่าถ่ายทอดได้ดีแล้วก็เนื้อเสียงดีมากครับ
เห็นด้วยกับพี่พีท่อนแรกมีปัญหาบ้างเล็กน้อย แต่ก็เพราะนะลูกนะ แต่พอความมั่นใจเริ่มมาพอกลับมาฮุกสองที่มาผีเสื้อใจร้ายท่อนหลัง ดีจนจบเลย เป็นคนมีความสามารถมากๆ วันนี้น่ากลัวค่ะ เดี๋ยวรอฟังคะแนนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่กุศลาครับ
ใช้คำว่าร้องเพลงสวย เสียงเพราะและได้ยินชัด เนื้อเสียงทำงานมาก และก็ไม่พลาดเลยคือสิ่งที่หนูทำได้ในวันนี้ ส่วนจุดอ่อนคือมันดูไม่มีชีวิตชีวา มันยังดูให้พรสวรรค์ทำงานแต่เพียงลำพัง ความรู้สึกไม่มาเติมช่วยพรสวรรค์เลย มันก็เลยไม่ค่อยเล่าความรู้สึกลูกแต่มันเล่าเรื่องนะ มันไม่เล่าความรู้สึก ตอนนี้หนูร้องเหมือนกลัวผิด แต่เสียงหนูทำงาน เสียงหนูเพราะ แต่ว่ามันไม่รู้สึก มันเป็นความอยากได้ในขั้นสูงของการร้องเพลง เป็นช่องว่างเล็ก ๆ เท่านั้นนะสำหรับพี่วิลลี่ เพราะอย่างอื่นถือว่าสูสีมากครับคู่นี้ รอดูครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาถึงหน้าที่ของแชมป์สองสมัยอย่างบิลลี่ ช่างทำประปาสุดขยันจากสระแก้ว วันนี้เขาจะสามารถผ่านด่านคู่ท้าดวลเพื่อรักษาตำแหน่งแชมป์เข้าไปหมุนวงล้อได้อีกสมัยหรือไม่
เป็นนักร้องมาประมาณ1 ปีแล้ว ถูกต้องไหมครับ
ครับ
เส้นทางการเป็นนักร้องนี่เข้าไปร้องในร้านนี้ได้ยังไงครับ
เริ่มแรกมีรุ่นพี่ให้ไปแทนครับ
<laughs> คลาสสิกตัวแทนไปแทน
ให้ไปแทนก่อน รู้สึกไปได้สัก2 หรือ 3 อาทิตย์ไม่แน่ใจ
ไปแทน2-3 อาทิตย์เลยเหรอ
ใช่ครับ
พี่เขาไปไหนวะเนี่ยไปยาวแล้ว
ช่วงนั้นพี่เขามีงานนอกเยอะมั้งครับ
อ๋อ
จุดเปลี่ยนเริ่มจริง ๆ ก็เหมือนเจ้าของร้านเขามาเห็นในเฟซมาเห็นในเฟซที่ผมอัดเล่นๆนะครับเล่นกีตาร์แล้วลงโพสลงเฟซนะครับ
อย่าบอกนะ
เขาก็ เขาก็ inbox เข้ามา
ว่า
เอ้าน้องเล่นกีตาร์ได้ด้วยเหรอ เอาอ๋อพอได้ครับพี่เฮ้ยมันดีมากเลย เอางี้
ร้องด้วยเล่นด้วย
ร้องเล่นด้วยเล่นด้วย
อ่ะแล้วมือกีตาร์คนนั้น
มือกีตาร์ก็ไปหานักร้อง
ได้งานไงให้เพื่อนตกงานวะเนี่ย มือกีตาร์ก็ ไปหานักร้องคนใหม่
ใช่ครับ แต่ทุกวันนี้มือกีตาร์ผมก็ร้องเองแล้วนะ
อ๋อร้องเองแล้ว
เล่นเองเลยร้องเองแล้ว
ระหว่างที่ร้องไปก็บิลลี่ดำกู ก็เราก็เลยร้องเองเล่นเองเลย
ใช่ครับ
ค่าตัวขึ้นไหม
เท่าเดิมนะเท่าเดิม
ก็เท่าเดิม
เท่าเดิม
ได้มีอะไร แบบตอบแทนไหมจากการแบบทำงานสองงานเลย
ก็
เพิ่มรอบ
เพิ่มรอบใช่ครับจากที่ได้เล่นเองด้วยแล้วร้องเองด้วยก็เจ้าของร้านแรกที่ไปแทนก็เพิ่มวันเพิ่มรอบให้ครับ
อ๋อรายได้ก็
ก็ใช่
มากมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับใช่
วันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เหลืออีก 5,000 บ่อพ่อจะสำเร็จ
อีกนิดนึงครับพ่อ
นะขอชนะขอแค่ชนะวันนี้พ่อได้บ่อแน่นอน
มาไกลกว่าที่คิดไปเยอะเลย
มาไกลกว่าที่คิด
ใช่ครับ
มาไกลกว่าจะกลับเลยไหมล่ะ
ไม่ใช่
ยังไม่กลับนะ
สู้ก่อน
สู้ต่อนะ
ครับผม
หนึ่งบทเพลงเพื่อพาตัวเองไปต่อนั่นก็คือเพลง
หัวใจเพียกหาครับ
เชิญฟังครับ
โอ้ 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 ละเนอ แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ดอกทองกว่าวบานเย็น โอ้ แม่ดอกฟ้า ใหญ่นี่น่าซ่อนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็นดวงใจ รุ่งอรุณเบิกฟ้าเสียงนกกาเจยเจ้า แววยินมาแต่ไกล พี่ก็เริ่มส่งใจไปให้เจ้าถึงที่ไม่ว่าอยู่แห่งใด หอมกลิ่น ดอกไม้ ช่างเย้ายวนใจคล้ายแก้มนวลคนดี ตอนเช้าพี่เฝ้าครวญคอยเนื้อนวลมาแนบหนาว ตอนสายยังเงียบเหงาโอ้แม่เงาก็ไม่มีคอยเจ้าถึงตอนค่ำโอ้คนงามป่านนี้ไม่กลับมาเสียทีหัวใจพี่เพลียหา เมื่อราตรีมาเยือนมองเห็นเดือนลอยเด่น เล่นกับดวงดา รา แต่ยายเจ้าไม่มาหรือแก้วตาลืมพี่แม่มานีหยาดฟ้า เสียงรีดริ่งมา เจ้ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงยาใจ คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจพี่เหน็บหนาวมองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหนใจของพี่แสนห่วงโอ้พุ่มพวงดวงใจ พี่จะรอสามไว้ขอให้เจ้ารีบมา เมื่อราตรีมาเยือนมองเห็นเดือนลอยเด่น เล่นกับดวงดา รา แต่ยายเจ้าไม่มาหรือแก้วตาลืมพี่แม่มานีหยาดฟ้า เสียงรีดริ่งมา เจ้ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงยาใจ คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจพี่เหน็บหนาวมองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหนใจของพี่แสนห่วงโอ้พุ่มพวงดวงใจ พี่จะรอสามไว้ขอให้เจ้ารีบมา โอ้ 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 ละเนอ พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็นดวงใจ
ขอบคุณครับ
บิลลี่ครับผม แฮม เป็นไงครับผม
เพราะเจ้าเพราะเจ้าทำได้ดีเหมือนเคยนะเจ้าก็เป็นกำลังใจให้เจ้าความเป็นนักดนตรีอาชีพนักร้องอาชีพยังไปได้อีกไกล ขอให้มีความสุขกับตรงนี้และจดจำไว้ทุกๆเวทีจะมีความสุขอยู่เสมอนะเจ้าขอให้สิ่งที่ตั้งใจดีๆที่มาในวันนี้ ที่จะทำให้กับครอบครัวเจ้าสำเร็จสมหวัง ต่อไปเจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเป็นไงครับผมพี่พีครับ
ผมชอบความเป็น แนวทางส่วนตัวของบิลลี่
แต่จะมาทางนี้
ใช่ครับเขาเนี่ยคือแนวเขาเลยส่วนวันนี้เนี่ยนอกจากเสน่ห์ความเป็นส่วนตัวแล้วเนี่ยเพลงนี้ต้องการเสน่ห์ของเพลงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เสน่ห์ของเพลงนี้ก็คือเรื่องของทำนองเพลงแบบ ทำนองดั้งเดิม ในเรื่องของเมโลดี้ท่วงทำนองลูกเอื้อนสั้นยาว นะครับผมว่าบิลลี่รู้ว่ามันควรจะเล่นยังไงแต่พอเล่นมาเป็นแบบของตัวเองแล้วเหมือนมันยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ขึ้นต้นไม่ผิดนะฮะแต่มันเหมือนมันขาดไปความสั้นยาว รวมถึงพอเข้าท่อนเกริ่นตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็ดูขาดไป นะครับเพราะช่วงทำนองจังหวะอะไรทุกอย่าง มันยังต้องการเพลงนี้เหมือนมีความตั้งใจมากไปแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมั่นใจนิดนึงหรือเปล่า <laughs> มันก็เลยขาดความสมบูรณ์ไปแค่นั้นเองครับผม
อย่างที่พี่บีบอกเลยมันมีท่อนที่ต้องการความเป็นเอื้อนความเป็นลูกไทยเดิมจ๋าๆเลยตอนต้นกับตอนจบมันก็เลยมีความกังวลนิดนึงแต่ด้วยเนื้อเสียงไม่ติเลยค่ะและบางท่อนกลางๆที่สไตล์พี่บิลลี่ในการขยี้ลูกเอื้อนเนี่ยทำได้ดีเหมือนเดิมผู้ชอบท่อนนี้มากเล่นกับดวงดาวก็เป็นดาราสไตล์พี่บิลลี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเท่มากนะคะนิดๆหน่อยๆอ่ะเดี๋ยวรอฟังคะแนนค่ะ
ขอบคุณครับเชิญคุณสลาครับ
ก็ยังย้ำว่านี่คือลูกทุ่งสายแคมป์ <laughs> ลูกทุ่ง <laughs> มันเป็นอย่างนั้นเลยนะตอนนี้คือบิลลี่สร้างใน3เพลงนี่เหมือนสร้างความเชื่อนั้นให้เกิดขึ้นกับเราแล้วเพลงนี้ก็เช่นเดียวกันครับภาพรวมคือว่าช่วงเดินจังหวะนี่มันดีเลยนะมันเป็นการร้องแบบบิลลี่แน่นอนว่า2ท่อนแรกก็กังวลอยู่ แต่ท้ายๆมาเนี่ยกล้าเอื้อนกล้าสะบัด ลูกเล่นต่างๆมาครบเลย แต่จุดอ่อนของเพลงนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าพอร้องกับ backing track ปุ๊บนี่เขาจะเปลือยเสียง ไม่มีแม้กระทั่งกลองโล่งๆไว้เลย ก็จะวัดความแม่นของคนร้อง ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะแม่นนะที่มาที่นี่นี่คือขึ้นถูกแล้วลงก็ดนตรีรับตึ้มพอดีเลย แต่ของมิลลี่รู้สึกว่าใจร้อน
มีจังหวะวังเวงนิดนึง วังเวงนิดนึงไอตอนเริ่มนี่ยังวังเวง ไอตอนจบนี่ระดับเหงาเลย
เป็นช่วงที่นักดนตรีไปเข้าห้องน้ำอ่ะเพราะว่า
แทน
เขาคิดว่าเขากะเวลาเสร็จพอดีเสร็จธุระพอดีแล้วกลับมาทันแต่พอบิลลี่จบก่อนเลยมาไม่ทัน ทั้งต้นและทั้งตอนต้นแล้วก็ตอนจบเลยตอนจบหนักหน่อย ก็มีแผลใหญ่ๆประมาณนี้รอเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณครับ เชิญก็ได้ค่ะ แชมป์จะออกใครขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับ โอ้โหวันนี้แชมป์2สมัยของเราฮะเจอคู่ต่อสู้ที่สูสีกระดาษจากนครปฐมฮะ มาดูกันว่าแบบไหน จะถูกใจจนได้ตำแหน่งแชมป์ไปครอบครองลุ้นไปพร้อมๆกันครับ2คะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์มาคะแนนแรกขอดูจากพี่พีครับ พี่เสดิร์ดมอบคะแนนให้ผู้ออกนำไปก่อนได้แก่ กระหลัดครับผม ผู้ท้าดวลออกนำฮะ คะแนนต่อไปจากครูสลาครับ ตอนนี้คู่ท้าดวลออกนำไปก่อนนะฮะถ้าชื่อต่อไปยังเป็นชื่อของกระหลัดอีกแล้วก็เธอคือแชมป์คนใหม่ทันทีแต่ถ้าเป็นชื่อของบิลลี่เสมอกัน1-1ฮะต้องถึงฎีกาดูคะแนนสุดท้ายจากพี่ชมพู่ จบตรงนี้หรือได้ลุ้นกันต่อครูสลาคุณวุฒิมอบคะแนน ให้แก่ กระหลัดครับผมแชมป์ใหม่จ้า ขอดูคะแนนจากพี่ชมพู่ครับกระหลัดครับผม เป็นไงครับครูครับแบบนี้ครับ
คือจริงๆเนี่ย การตัดสินไม่ได้อิงว่า ความถูกต้องเป็นหลัก 100% นะ ก็จะดูรวมกันระหว่างความถูกต้องและก็อารมณ์เพลง แต่วันนี้พอบิลลี่มีแผลนี่ ปรากฏว่ากระดาษเขาทำแต้มไว้ไม่ขี้เหร่เลย มันก็เลยแบบว่าไม่ให้บิลลี่พลาดไม่ได้มันบังคับห้ามพลาด ทีนี้พอเราพลาดปุ๊บน้องก็เหลื่อมทันทีเลยก็ประมาณนั้น ครูอยากเห็นบิลลี่ ที่แข็งแรงมากกว่านี้ และเราจะได้ติดตามผลงานของบิลลี่อยากให้มีซิงเกิลด้วยซ้ำไปนะให้สร้างงานออกมานะลูกเพราะว่าเสียงน่าฟังมากและหายากมากอย่างน้อยก็เป็นบิลลี่สายแคมป์ ดังต่อไปครับชื่นชมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ติดต่อเบอร์ปงปาอยากให้รับซ่อมติดต่อเบอร์มา
ประปาก็ ติดต่อเบอร์โทรได้เลยนะครับ
ครับผม
ครับก็เบอร์โทรผมขออนุญาตทิ้งไว้เนาะ
ครับผม
0910711065 ครับ
ครับผม
ผมตอนนี้ผมประจำการประปาอยู่ที่จังหวัดอยุธยาครับ
ครับผมยินดีที่ได้เจอกันขอบคุณมากสำหรับเพลงเพราะๆครับผม
ขอบพระคุณมากเลยครับ
และบิลลี่ฮะจบการแข่งขันในตำแหน่งแชมป์2สมัยรับเงินทุนจากเงินชโยประกันเงินด่วนครบจบที่เงินชโยกลับบ้านไป 15,000 บา
ขอบคุณครับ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 พี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท ขอบคุณครับบิลลี่ครับขอบคุณครับ แล้วตอนนี้ฮะถึงเวลาของแชมป์คนใหม่กับวงล้อเงินทุน จาก 5,000 ถึง 50,000 กรัดแชมป์ใหม่ไปเท่าไหร่ดี เชิญจ้า
50,000มีแรงไหมลูก
ยกเลยนั่นแหละออกแรงหน่อย เป็นทรงโค้งๆยกอีกยกอีกยก
นั่นแหละ
แชมป์คนใหม่เกิดขึ้นแล้วฮะ เฮ้ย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  แต่ถือว่าเฉียดนะ เป็นแชมป์สมัยแรกฮะสะสมเงินทุนจากเงินชัยโยไปก่อนเลย 10,000 บาทร้อนตังก็ยังชัยโย ติดตามการเดินทางของแชมป์นักสู้ทุกคนบนเวทีแห่งนี้ได้ 6 วันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นทางช่องวัน 31 กับดวลเพลงชิงทุน
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ